แหล่งเรียนรู้ผีเสื้อแลนด์แดนดักแด้ โรงเรียนวัดดอนทอง สุวัณณะศรี ตัณฑิกุล ราษฎร์ศึกษาลัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 หลักการที่มาและความสำคัญ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 และแก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช 2545 หมวด 4 มาตรา 25 ได้กำหนดไว้ว่า รัฐต้องส่งเสริมการดำเนินงานและการจัดตั้งแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกรูปแบบ เพื่อเป็นการดำเนินการตามบทบัญญัติดังกล่าว โรงเรียนวัดดอนทองจึงได้จัดสร้างแหล่งเรียนรู้ผีเสื้อแลนด์แดนดักแด้ขึ้น โดยใช้ผีเสื้อเป็นสื่อในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยเหตุผลที่สำคัญคือ 1. ผีเสื้อเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้เรียน มีความสวยงาม เร้าความสนใจ 2. ผีเสื้อเป็นสัตว์ที่มีวัฏจักรชีวิตสั้น มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโต ผู้เรียนสามารถศึกษาได้โดยใช้เวลาไม่นานนัก วัฏจักรชีวิตผีเสื้อยักษ์ จากไข่ เป็นตัวหนอน จากนั้นกลายเป็นดักแด้ จากดักแด้กลายเป็นผีเสื้อโตเต็มวัย 3. ผีเสื้อเป็นตัวบ่งชี้ให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของสภาพแวดล้อม วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้ผีเสื้อแลนด์แดนดักแด้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน 2. เพื่อสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ด้วยการจัดสร้างห้องเรียนธรรมชาติ 3. เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงทั้งในและนอกเวลาเรียน 4. เพื่อให้ผู้เรียนรักและหวงแหนธรรมชาติ มีความเมตตากรุ